ไฟฟ้าหงสาเนี่ยเพิ่งเริ่มดำเนินการ ก็มีกำลังการผลิตเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานไปที่หกสิบระดับที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ได้เต็มที่มาก แต่ประกอบกับเรามีเรื่องของสัญญาเงินกู้ที่ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบ อะค่ะ สัญญาเงินกู้โครงการได้มีข้อกำหนดที่ว่าเราต้องซื้อ ยู เอส ดอลลาร์ตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบ เลย เพื่อให้ปิดความเสี่ยง ณ ณ วันนั้นน่ะนะคะ แล้วพอมาวันนี้เนี่ยตัวสัญญาที่ซื้อเงินไว้อะ ค่าเงินตอนนั้นมันประมาณ สามสิบ กว่าบาท ตอนนี้มันกลายเป็น สามสิบห้า บาท โดยมาตรฐานบัญชีสากลที่เราใช้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราเราบันทึกผ่านบัญชีไปหมดเลย ใช้ ไอ เอ เอส สามสิบเก้า ก็เลยมีการ mark to market ตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีขาดทุนเข้ามาถึง BANPU เนี่ยประมาณ เก้า ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งในในกรณีนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของบัญชีนะคะไม่ไม่ใช่เงินสดกระแสเงินสดจริงๆ ถ้าเรามองในส่วนแบบนี้เนี่ยเนี่ยคือผลกระทบที่มาจากตรงไฟฟ้า ส่วนถ่านหินอินโดนีเซียกับออสเตรเลียต้องถือว่าดีขึ้นนะคะ ต้นทุนก็ลดลงนะคะ แล้วก็แม้ว่าราคาขายจะลดลงแต่ก็ก็ดูแลได้ โดยรวมๆแล้วเนี่ยกระแสเงินสดเนี่ยเป็นบวกอยู่ในไตรมาสเนี่ยหนึ่งร้อยหกล้านเหรียญ ซึ่งก็ถือว่าดีนะคะจากทุก operation ไตรมาสสี่เข้ามาเนี่ยธุรกิจไฟฟ้าคงกลับมาปกตินะคะ ส่วนธุรกิจถ่านหินเนี่ย ปริมาณการขาย กับตัวราคาขายเนี่ยก็อาจจะมีการปรับตัวตามตลาดนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนโดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องของการปรับปรุงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นเรื่องของการปรับปรุงทางบัญชีเนี่ยก็คงจะดูถ้าบาทอ่อนลงไปกว่านี้ก็อาจจะมีผลกระทบกับหงสาอีกบ้างอะค่ะ
อืมครับอย่างนี้โอกาสที่จะมีเงินบาทเป็นขาดทุนในทั้งปีมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ก็คงจะต้องดูของไตรมาสที่สี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวตัวอัตราแลกเปลี่ยนที่เราเลือกใช้สำหรับ BANPU เนี่ยมันเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเราดูรายไตรมาสเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งเรามีกำไรอยู่ สี่ สี่จุดหนึ่ง ล้านเหรียญนะคะ ไตรมาสที่สองเรามีขาดทุนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะ แล้วก็ไตรมาสที่สองขาดทุนอยู่สอง ถ้าดูแบบ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันมีกำไรอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่พอเป็นบาทเนี่ยด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่มันต่างกันในแต่ละ quarter เนี่ยก็เลยดูเหมือนจะมีขาดทุนอยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาทในสามไตรมาสอะค่ะ
พี่สมประเมินในส่วนของราคาถ่านหินให้นิดนึงว่าในส่วนของปีหน้าเองเนี่ยทิศทางมันจะเป็นไงบ้างแล้วก็ demand supply เนี่ยจะเป็นไงบ้างแล้วก็ volume ที่เราผลิตเองเนี่ย
ค่ะ ในในส่วนของความต้องการถ่านหินเนี่ยก็ยังมองว่าเพิ่มขึ้นอีกสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปริมาณการใช้ประมาณ เก้าร้อย ล้านตัน ที่เป็นการซื้อขายระหว่างประเทศค่ะ เขาเรียก Seaborne Market เนี่ย น่าจะขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าฝั่ง Supply เองเนี่ยเรามองเห็นว่า ทางอินโดนีเซียเนี่ยจะมีการผลิตที่ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วเนี่ยปีหน้า Supply อาจจะเพิ่มน้อยกว่า ทางด้านของ Demand ก็เป็นไปได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจากอินโดนีเซียค่ะ แต่ถ้ามองสะท้อนกลับมาที่ตัวของBANPUเองแล้วเนี่ยเราคิดว่าในปีหน้าเราคงไม่ได้มีการผลิตออกมาขายเพิ่มขึ้นนะคะ ก็กำลังอยู่ระหว่างที่จะปรับตัวเลขอยู่ว่าเราจะขายในภาพรวมเท่าไหร่ แต่ว่าคงไม่ได้เพิ่มขึ้นจากปีนี้นะคะ ราคาขายเฉลี่ยในปีนี้เนี่ย ยังได้อยู่ระดับค่อนข้างดีอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด เหรียญต่อตันนะคะในปี สองพันสิบห้า เฉลี่ยเนี่ย ซึ่งก็มีส่วนหนึ่งที่มันเป็นราคาสูงของปี สองพันสิบสี่ ล้นเข้ามา ก็ในปี สองพันสิบหก เนี่ยเราคงเริ่มต้นด้วยราคาของปี สองพันสิบห้า ซึ่งปัจจุบันอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง เหรียญต่อตันนะคะ ก็เดี๋ยวคงดูว่าเฉลี่ยทั้งปีจะเป็นเท่าไหร่อีกทีนึง แต่โดยภาพรวมๆราคาถ่านหินคงยังไม่ได้ปรับขึ้นเร็วมาก ในระยะสั้นเนี่ยคงลงตัวพลังงานทดแทนในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีแล้ว ห้าสิบสี่ เมกะวัตต์จากญี่ปุ่นนะคะ เหตุที่ลงพลังงานทดแทนก่อนเพราะว่าจะได้ได้กำไรเข้ามาเลยนะคะ การลงทุนก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ต้องมีเงินกู้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้รับความสนับสนุนจากจากแบงก์ไทยจากที่นี่ก็ไปสนับสนุน แล้วก็แบงก์ในประเทศญี่ปุ่นเอง ก็ทำให้ภาระการเงินเนี่ยการลงทุนไม่หนักมาก แต่ว่าได้เมกะวัตต์ได้ได้กระแสเงินสดกลับเข้ามาเร็วนะคะ ในระยะกลางเนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ประเทศจีน เอส แอล จี นะคะ ชื่อ เอส แอล จี ที่เราถือหุ้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มก่อสร้างแล้วนะคะ แล้วก็จะแล้วเสร็จในปี สองพันสิบเจ็ด ช่วงประมาณไตรมาส ไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ ตัวนั้นก็จะเป็นกระแสเงินสดใหม่นะคะ แล้วก็ในระยะยาวไปอีกเนี่ยก็จะมีเรื่องของพลังงานทดแทนในประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น นี่หมายถึงหลังปี สองพันสิบเจ็ด ไปนะคะ อาจจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินในอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็เราก็ดูโครงการในประเทศลาวก็ก็มีอยู่ แล้วก็อีก อีกส่วนหนึ่ง ที่ดูโอกาสทั่วๆไปตอนนี้ที่ศึกษาอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ก็ก็มีเพิ่มอยู่ เรามีเป้าหมายว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ย โดยส่วนที่BANPUพาวเวอร์ถือหุ้นโดยตรงเนี่ย ก็จะอยู่สักประมาณ สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน เมกะวัตต์จากวันนี้นะคะ แล้วก็ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า ระยะยาวเลย สิบ ปีจากวันนี้ BANPU พาวเวอร์ก็จะมี สี่พัน เมกะวัตต์นะคะ